สวัสดีครับ ถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะทั้งรู้จักและเราไม่เคยรู้จักกันก็ตามแต่ วันนี้เป็นวันที่ครบรอบ 3 เดือนพอดีเลยครับ ที่เห็นผมเป็นอย่างนี้ ผมประสบอุบัติเหตุ รถระเบิดนะครับ ก็ ไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะครับ อยากรู้ว่า แม่งรุนแรงแค่ไหนลองกด search ใน Google ดูก็ได้ครับ ลองพิมพ์ว่ารถระเบิดอะไรเงี้ยก็ได้ขึ้นเลยอันแรกเจอเลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านได้ไปดูแล้ว ผมจะบอกว่าผมเป็น ชายผู้นั้นที่รอดมาได้ครับ ก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็ณตอนนี้ ในเรื่องของแผล นี่ครับ มือก็จะเป็น Walking Dead นิดนึงนะแล้วผมก็จะแบบมีอาการแบบจะต้องกายภาพค่อนข้างหนักพอสมควรเลยครับ ที่เห็นภาพพันนี้ก็คือตามตัวก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าสนิทสนิทกันก็จะเปิดให้ดูนะ <laughs> ก็ในเรื่องของบาดแผลครับ ก็ค่อยๆดีวันดีคืนครับ มันจะตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยครับ แล้วก็ ในส่วนของสภาพจิตใจก็ดีครับ ดีเยี่ยมครับ เพราะว่า มีคนที่เรารักแล้วก็มีคนที่รักเราเขาคอยส่งกำลังใจมาให้รวมถึงคุณด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆคนเลยที่แวะผ่านมาขอบคุณมากครับ ก็ เลือดที่ทุกท่านบริจาคอันนี้ขออนุญาตไหว้ ขอบคุณครับ เล็บไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ขอบคุณมาก ผมใช้เลือด ไปประมาณในเคสนี้นะครับ ประมาณเกือบ 100 ถุงครับ ผมผ่าตัด จำนวน 7 ครั้งครับ ผ่านมาได้ก็ ขอบคุณมากเลย ก็ตอนนี้แข็งแรงดีครับ ถ้าใครมีญาติหรือมีความรู้หรือ อะไรเกี่ยวกับ การไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรืออะไรเงี้ยสามารถแนะนำได้นะครับ แล้วก็ส่งต่อแชร์กันได้เป็นวิทยาทานเนาะ แล้วถ้าผมมีอะไรดีๆ ผมก็จะแชร์ต่อๆไปในบนโลกออนไลน์แล้วกัน ให้คนที่อาจจะประสบเคสคล้ายๆผม หรือว่าหนักกว่าผมก็ ช่วยๆกันแล้วกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ก็ อยากจะมาบอกว่า ชีวิตผมเหมือนผมได้ชีวิตที่สองอะมัน จาก สำเร็จเทเมาทำตัวเกเรอะไรอย่างเงี้ยครับ มันได้ทำให้ผมกลับมาคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น แล้วก็เริ่ม เข้าใจ ว่า ครอบครัว เพื่อนเราญาติพี่น้องทุกคนแบบ ความรักมันมีจริงๆครับ แล้วก็ ผมไม่รู้จะพูดกับออกมาว่ายังไงว่า ขอบคุณทุกท่านมากเลยอะผมรอดมาได้เพราะว่ากำลังใจจากพวกคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ